สวัสดีครับ ศิลป์สร้างสรรค์ยินดีต้อนรับนะครับ คลิปนี้ เรามาอยู่กันที่ผลิตถั่วเน่านะครับ ของชาวไทยใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำที่ ชาวบ้านที่นี่เขาทำกันนะครับผม คือการผลิต ถั่วเน่านะครับผม อันนี้ครับ เป็นถั่วเน่าจะมีถั่วเน่าสองอย่างนะครับ ถั่วเน่าธรรมดากับแบบพิเศษนะครับผม แบบพิเศษก็จะเป็นแบบที่ปรุงเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมอาณาจักรถั่วเน่านะครับผม นี่ครับตากไว้เยอะแยะเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรง ผลิตถั่วเน่านะครับผม อันดับแรกเราจะไปดูถั่วเหลืองกันก่อนนะครับ ถั่วที่เขาเอาไปทำถั่วเน่านะครับ ก็จะเป็นถั่วเหลืองแบบนี้นะครับ เขาก็จะสั่งมาเป็นกระสอบกระสอบนะครับผม ต้องเอาไป ต้มก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำถั่วเน่านะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่เขากำลังต้มกันอยู่นะครับ นี่นะครับ ที่เขากำลังต้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะครับผม นี่นะครับ เขาจะต้ม โอ้ แบบนี้เลยครับ เขาจะต้มหรือนึ่งให้สุกก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะไปตำแล้วก็ ไปทำเป็นแผ่นๆนะครับผม ก็คือถั่วเน่านะครับ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหมักไว้นะครับ นี่นะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะใส่กระสอบแบบนี้นะครับ เป็นกระสอบกระสอบนะครับผม อันนี้นะครับ เราจะหมักไว้3 วัน 4 วันนะครับ เราค่อยมาตำนะครับ ตำหรือโม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องโม่นะครับผม โม่ให้ละเอียดนะครับ
300ปลายก็พอ
โม่ให้ละเอียดเสร็จแล้วเราจะ เอาไปทำเป็นแผ่นๆนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เขาตำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม
ต้องมาออก
นี่นะครับ หลังจากที่เรา ตำละเอียดแล้วนะครับ ก็จะมาทำเป็นแผ่นๆนะครับผม อันนี้นะครับที่เครื่องที่เราจะทำเป็นแผ่นนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ใช้กระจกบีบลงไปนะครับ ก็จะได้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ
น้อยจัง เฮ้ยไก่มาจากไหนวะเนี่ย
ลองเฮ็ดก่อนด้วยอันนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังจะทำให้ดูนะครับทำเป็นแผ่นๆนะครับผม นี่เลยครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งแผ่น ง่ายมากเลยนะครับ เขาจะใช้เป็นกระจกสองด้านนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนก็ง่ายมากนะครับผม
ง่ายมากเอาเทียบกันหรอ
<laughs> สำหรับเขาทำจะง่ายนะครับ ถ้าสำหรับเราก็น่าจะยากนะครับผม เขาทำมานานแล้วนะครับ เป็นสิบสิบปีแล้วนะครับผม หลังจากที่ทำเป็นแผ่นๆเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาออกไปตากนะครับผม นี่ครับเขาจะตากไว้เป็นแถวเป็นแถวแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น
จะถ่ายตั้งนานเพื่อนหรอตั้งนานเพื่อนเป็นส้มๆอันนั้นเป็นธรรมดา
ถั่วเน่าธรรมดานะครับ แบบนี้ อันนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่เป็นถั่วเน่าทรงเครื่องนะครับ เขาเรียกถั่วเน่าทรงเครื่องนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เวลากินก็จะ อร่อยนะครับ เขาจะมีชูรสมีเกลือมีอะไรปรุงเครื่องอยู่ในนี้นะครับ มีพริก แต่สำหรับธรรมดาแบบนี้จะไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ ถั่วเน่า เฉยๆนะครับ
ธรรมดา
อันนี้นะครับ เป็นครับ ที่นี่ผลิตถั่วเน่ามา10 กว่าปีแล้วนะครับ ไปแบบนี้นะครับ
อายุมไก่
เดี๋ยวเขาจะย่างให้ดูนะครับผม
ใส่ผักกอหน้าผักกอ อี
นะครับ เขาจะย่างถ่านแบบนี้นะครับ
อันเนี้ยมัน
นี่ครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นถั่วเน่าทรงเครื่องนะครับ
อันเนี้ยเครื่องมันเยอะเนาะ อันคนภาษาจีนเขาก็กินค่ะ มัน
นี่ครับ แล้วก็เอาไป
ของเขาอร่อย
กิน
จำเพราะเขาได้
ชาวบ้านใหม่ยังมาซื้อกันเนี่ย ชาวบ้านใหม่ก็ไม่อยาก
ชิมดูสิ
ครับ
อันนี้ครับ กินแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห อร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆอย่างนี้นะครับ
เหมือนวันจ้องวันกลางวันค้าง
หลังจากที่เราตากแดดแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมา เก็บแพ็คใส่ถุงนะครับผม
วันมนเขาเป็นสายห้อง
แพ็คเป็นถุงถุงถุงละ1 กิโลนะครับ
เขามีโต เสียงเขาจะไม่
นี่นะครับ
โอ้คนที่เป็นยังไม่แห้งเหมือนเนาะ
หลังจากที่เราอัดเป็นแผ่นตากแดดให้แห้งแล้วนะครับ ก็จะมาแพ็คเป็นกิโลกิโลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถุงละ1 กิโลนะครับ ที่เป็นทรงเครื่องนี้
ไปแม่ให้ป่านั่นก็ตัว
กิโลละ120 บาทนะครับ อันนี้65 บาทนะครับ ที่เป็นธรรมดานะครับผม อันนี้เป็นของผมนะครับ ที่ผมได้มาอุดหนุนนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ซื้อทรงเครื่องไป3 กิโลครับผม แล้วก็ธรรมดาอีก3 กิโลเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ2ถุงนี้นะครับของผมนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราชม วิธีการทำถั่วเน่าไปแล้วนะครับ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ